สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ ทางช่องยูทูบมหาเฮงพาม่วน แล้วก็มหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะ เอาวันนี้แอดมินจะมีแนวทางมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางเลขลับจากแดนสะตอ เป็นงวดที่ 3 ครับเนาะ งวดที่ผ่านมา บ่รู้ว่าเห็นกันบ่ หรือว่าได้โชคกันบ่พี่น้อง คันผู้ใดตามเลขลับแดนสะตองวดที่ผ่านมา หมู่เจ้าถืกทั้งบนและก็ทั้งล่างครับ ถูกทั้งบนและก็ล่างครับ เนาะ ก็คือ 77 ครับ บนออก 377 ล่างออก 50 เนาะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง สำหรับเลขลับแดนสะตอครับผม นี่พี่น้อง ที่ไปที่มาครับผม มา 850 เลขล่างออก 50 ครับ สลับกันอยู่พี่น้อง เพิ่นให้สามตัวมา แต่ว่าออก 50 ล่าง แล้วก็ 1177 ครับ 77 ไปออกบนครับ เป็น 377 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลขลับแดนสะตอ เอามื้อนี้เป็นจังใด ที่ไปที่มา ได้มาแล้วครับเนาะ สำหรับเลขลับแดนสะตอ รอติดตามไปพร้อมๆ กันครับ มา พี่น้อง สิ้นสุดการรอคอย เลขลับจากแดนสะตอ เลขลับจากแดนสะตอ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่าง ให้เต็มๆ เนาะ ก็คือ 850 เพิ่นให้สามตัว แต่ว่าไปออก 50 ออกล่าง แล้วก็ 77 ให้สองตัว แต่ไปออกบน ก็คือ 377 งวดที่ผ่านมาเนาะ นั่งเอาอยู่ต้นหมากแข้ง กาฝากหมากแข้งพี่น้อง กาฝากคือเป็นของที่เขาเจ้าเชื่อว่ามีพุทธคุณ กาฝากรัก กาฝากลิ้นไม้ มันหายากนะพี่น้องเนาะ แถวบ้านเฮาบ่มี แถวบ้านแอดมินก็บ่มี คันมีนี่โอ้ย ได้ไปหากันพอแฮงแล้ว บ่ต้องมา อันนั้นก็คือไปนั่งเอาเลยเนาะ ให้ อาจารย์เพิ่นเป็นนั่งให้หลาย แต่มันบ่มีต้นที่ว่าลักษณะนี้บ่มีครับ นะ ต้นกาฝากไม่มีแถวบ้านเรา มีก็ยาก แต่ว่าอยู่ทาง เพิ่นอยู่ทางแดนสะตอ ก็คือแดนใต้พี่น้อง เขาเจ้ามันป่าหลาย งวดที่ผ่านมาต้นหมากแข้ง ต้นส่ำแขนเพิ่นว่า ต้นหมากแข้งมีต้นใหญ่บ่พี่น้อง บ่มีเด้อ ต้นหมากแข้ง เพิ่นว่าต้นส่ำแขนเลยเขาเจ้า มันก็เป็นฝาก กามาฝากกาเครือฝากหยังใส่ เขาเจ้าเลยว่าเป็นของดี เขาเจ้าก็เลยไปเฮ็ดข้ามสามภูสามผาสามอันนั้น เพิ่นว่ากลับมาบ้านเกือบซอดแจ้ง ไปได้มาก็ได้มาฝากเอฟซีจังซี่ล่ะ ก็ 50 แตกครับผม 77 ก็แตกเนาะ งวดที่ผ่านมา เพิ่นวันนี้ ก็เลยได้นำมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเก่าเช่นเคยครับเนาะ แต่ว่าเป็นเลขบ่ได้ขอนำเทวดาเนาะ งวดนี้บ่ได้ขอนำต้นไม้ต้นไหล แต่ว่าขอนำผีครับ นะ ขอนำผีเขมรนี่ว่าซั่นล่ะ เนาะ แต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล พี่น้องฟังเบิ่งกะให้พิจารณาเบิ่ง ก็คือ คนบ่ เป็นเรื่องลี้ลับ แต่ว่าคนเฮาก็มักจังซั่นเนาะ บางคนก็ คนตายคนหยังเขาเจ้าก็ไปขอเอาเลขว่ากะโหลงฝาโลงเนาะ เลขมะเขือ จังซี่แม่นพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เป็นหมอธรรมเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า ข้อยบ่แม่นหมอธรรม ข้อยเป็น ชื่อว่าจั่งใดล่ะ อาจารย์ เป็นอาจารย์เนาะ ผู้เพิ่นมีจิตสัมผัส เพิ่นว่าจั่งซั่นเด้อ จิตสัมผัส สัมผัสกับภูมิ ไปฮอดไหนหม่องภูมิแก่ๆ หม่องภูมิที่ว่าเขาเจ้ายังอยู่เนาะ นำโพนนำต้นไม้ต้นใด เขาเจ้าก็ว่าสื่อสารกันได้ เพิ่นว่าซั่นล่ะ ภูมิจะสื่อสารกันได้ครับ เนาะ ก็คือไปไส มีภูมิอยู่ไส ว่าเฮือนหลังนี้มีภูมิดีบ่ดี เขาเจ้าจะสื่อสารกันได้ สัมผัสกันได้ แต่ว่าเขาเจ้าสิปากบ่ปาก ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาเจ้ามีวิชาของเขาเจ้า มันมีจริงๆ ครับผมเนาะ สำหรับซุมื้อนี้หายากละ เขาเจ้ามีวิชา ก็คือร่ำเรียนวิชาจากครูบาอาจารย์มาอีกทอดหนึ่ง ก็เลยมาขอได้ ขอนำต้นไม้ นำเทวดา คนเฮามันก็ต้องเชื่อเรื่องหมู่นี้อยู่แล้วเนาะ สิตัดต้นไม้ต้นไหนเขาเจ้าก็ต้องขอก่อน แต่งของแต่งขันขอต้นไม้ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะอยู่ดีๆ อยากตัดก็ตัดพี่น้อง มันเป็นซั่นเนาะ ก็สำหรับเลขลับแดนสะตองวดนี้เนาะ เพิ่นเฮ็ดสวดเอาอยู่มีดพี่น้อง ยาวอยู่เรื่องเพิ่นเว้าให้ฟังมันนั่นแหละ แอดมินได้จับใจความย่อๆ ก็คือสวดเอาอยู่มีด มีดอีหยังล่ะ ก็สิมีดผีตายโหงก็บ่จักเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าฟังบ่รู้เรื่องเลย เว้าออกมาฟังบ่รู้เรื่อง ก็เลยผู้อยู่สิงในมีดนะ เป็นมีดเก่ามีดโบราณจังซี่ล่ะ นี่ว่าซั่นล่ะ เขาเจ้าสวดเอา มันสิแดงขึ้นมาเลย ตัวเลขสิขึ้นมาจากมีดเลยเพิ่นว่า แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ไปนำ ที่เขาเจ้าโชค เขาเจ้าหมานงวดว่าหั่น เขาเจ้าก็แห่ไปนำ มันก็เลยว่าเห็นตัวนั้นแน่ เห็นตัวนี้แน่ สวดตัวเลขขึ้นพุ้นเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้เนาะ ต้นไม้คือกันว่าหั่นก็ 540 บางคนก็เห็น 540 บางคนก็เห็น 77 จังซั่นแหละเนาะ เพิ่นก็ว่าประมวลกัน เพราะคนไปนำกันหลาย เขาเจ้าก็อยากมีโชคมีลาภ ห้ามกันบ่ได้ เดี๋ยวนี้เนาะ คนเห็นจั่งใดเขาเจ้าก็เอาจั่งซั่น แล้วก็มันจะมีเลขลูกชายเพิ่นเล็กน้อยๆ เพิ่นว่า มันบอกว่าสามงวดสี่งวดแล้ว งวดนี้ก็บอกคือเก่า เลขตัวเก่าเด้อ ก็คือ 49 เพิ่นว่า เลขลูกเพิ่นเนาะ เด็กน้อยให้โชค กำลังหัดเว้ากำลังนี่แหละพี่น้องเนาะ 49 เพิ่นก็ให้นำคือเก่า แล้วก็ที่สำคัญ เลขขึ้นอยู่มีดมันมีหลายตัวพี่น้องเนาะ มีห้าตัว มี 0 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 ขาดแต่หนึ่งครับเนาะ อันนี้ก็เลยว่า เอา มันหลายตัวอยู่ มันบอกอยู่ จะมีเลข 0 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 ที่ขึ้นอยู่มีดเล่มนั้นพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยมาตัดออกให้เนาะ มันหลายตัว ตัดออกให้ หรือว่าพี่น้องสิรูดจั่งใดก็รูดได้เด้อเนาะ เพิ่นก็เลยมาตัดให้สามตัวนี่เป็นสามชุดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สองตัวก็สองชุดคือเก่า แต่ว่าพี่น้องก็ระวังก็คือตัดออก แยกออกเอาเนาะ แล้วก็เลขลูกเพิ่นบอกเด็กน้อยหัดเว้าบอกครับ ก็คือ 49 เนาะ เดี๋ยวแอดมินจะ ให้แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวเพิ่นตัดออกมาให้ก็คือ 532 หนึ่งชุดครับผม ชุดที่ 1 532 ชุดที่ 2 453 เนาะ แล้วก็ชุดที่ 3 ก็คือ 353 ครับ นี่แหละเพิ่นได้ตัดออกมาให้จังซี่พี่น้อง ไปหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องเนาะ อาจจะแตกคือเก่า บนล่างคือเก่า หรือว่าจะสามตัวบ่ หม่องนี้เพิ่นว่าเลขหม่องนี้ เพิ่นเคยไปเฮ็ดมา มันได้ 532 ตะกี้ แต่ว่าบ่ได้เอามีดไปเฮ็ด คือบ้านหลังที่เพิ่นไปเฮ็ดนี่ มันเป็นบ้านคนตายโหงนี่ว่าซั่นล่ะเนาะ เป็นบ้านเลขที่เนาะ แต่ว่าเอามีดไปเฮ็ดต่างหากเด้อพี่น้องเด้อเนาะ จะแคปหน้าจอให้ แล้วก็มีตัวกันพร้อมพี่น้องอย่าลืมเด้อ เอาให้หมดครับเนาะ เอาจะให้แคป เดี๋ยวสำหรับพี่น้องไลฟ์สดค่อยติดตามเนาะ เดี๋ยวจะให้แคปกล้องก่อนเนาะ จะให้แคปกล้องก่อน จะสรุปให้ครับผมสำหรับเลขลับแดนสะตอเนาะ ให้มาจังซี่พี่น้อง เลขจะอยู่ในนี้พี่น้อง เลขขึ้นอยู่มีดเนาะ มี 0 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 เพิ่นเลยตัดออกให้นะ ประมาณนี้ 532 535 อิหยังซี้ล่ะพี่น้อง ตัดเอา สองตัวก็ตัวเดิมนี่เห็นบ่ 35 45 ก็อยู่ในนี้ครับ อันนี้เลขลูกชายเพิ่นบอก 4994 ตามต่างหากเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวกัน เพราะว่าศูนย์มีจังซี่ครับเนาะ สำหรับเลขลับแดนสะตอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับผม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ครับ